สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะเราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะลาซิโอทีมดังเซเรียอานะคะโดนลงโทษนะคะ ปิดอัฒจันทร์ที่นั่งคนดูบางส่วน เนื่องจากว่าแฟนบอลนะคะ ได้ไปเหยียดผิวของอุมติตี้และบันดานะคะ นักเตะเรเชค่ะ เกมเซเรียอานะคะ ได้กลับมาลงสนามอย่างพร้อมเพรียงอีกครั้งนะคะ ในวันพุธที่ผ่านมาซึ่งทีมลาซิโอนะคะ ได้บุกมาเยือนเลเชนะคะ และแฟนบอลฝั่งทีมเยือนเนี่ยก็ได้ตะโกนเหยียดสีผิวของอุมติตี้นะคะ จนเจ้าตัวเนี่ยได้เสียน้ำตาเลย ซึ่งนอกจากอุมติตี้นะคะ ก็ยังมีบันดานะคะแข้งของแซมเบียนะคะ ที่ถูกตกเป็นเป้าด้วยเช่นกันค่ะ และมาต่อกันที่ข่าวที่ 2 กันเลยนะคะ เป็นข่าวที่แฟนลิเวอร์พูลน่าจะเซ็งกันมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เยอร์เกนคล็อปนะคะ ได้ออกมาบอกถึงการตรวจสภาพร่างกายของฟานไดนะคะว่าฟานไดนะคะ มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าอาจจะต้องมีการพักอย่างน้อย 1 เดือนเลยนะคะ ถือว่าเป็นเวลาที่ยาวนานมากๆ ซึ่งการที่ขาดฟานไดไปสำหรับลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันว่าพอไม่มีฟานไดแล้วลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่ 3 กันเลยนะคะ เป็นข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ที่พบกับเอเวอร์ตันเมื่อคืนนี้นะคะ ซึ่งเป็นฝั่งของแมนยูนะคะ ที่ขึ้นนำก่อนในลูกแรกนะคะ ต่อมาในนาทีที่ 14 นะคะเอเวอร์ตันก็ตีเสมอตามมาติดๆค่ะ และต่อมานะคะในนาทีที่ 52 นะคะ มาคัสแรดฟอร์ดนะคะ ได้ส่งบอลไปที่สุดเส้นของฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็ไปโดนโคอาดี้นะคะ นักเตะของเอเวอร์ตันสกัดผิดเหลี่ยมนะคะ เข้าประตูตัวเองไปทำให้แมนยูนะคะ ขึ้นนำที่ 2 ประตูต่อ 1 ค่ะ และในนาทีที่ 97 นะคะ ในช่วงทดเวลานะคะ กานาโชนะคะ ถูกสกัดบอลทำให้ได้จุดโทษนะคะ และก็เป็นมาคัสแรดฟอร์ดนะคะ ที่เป็นคนยิงจุดโทษปิดกล่องไปได้ที่ 3 ประตูต่อ 1 ค่ะ ก็ยินดีกับแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่ะ และมาต่อที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ จานลูก้าวิวาลีนะคะ อดีตนักเตะทีมชาติอิตาลีนะคะ เสียชีวิตลงในวัย 58 ปีนะคะ หลังจากที่ต่อสู้กับโรคมะเร็งตับอ่อนมาเป็นเวลานานนะคะ อดีตดาวยิงอาซูลีนะคะ ได้ตรวจพบมะเร็งตับอ่อนนะคะ ตั้งแต่ปี 2018 นะคะ และรักษามาจนหายขาดในช่วงปี 2020 นะคะ และเป็นหนึ่งในทีมงานของโรเบโต มันชินีนะคะ ที่คว้าแชมป์ยูโร 2020 ไปนะคะ แต่สุดท้ายนะคะมะเร็งก็ได้กลับมารุกลามอีกครั้งหนึ่งนะคะทำให้ต้องถอนตัวออกจากทีมชาติไปในปี 2022 นะคะ ก็ต้องแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวแล้วก็แฟนบอลทุกคนด้วยนะคะ และมาที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ประกาศคว้าตัวบัตแลนด์นะคะ ผู้รักษาประตูของทีมคริสตัลพาเลสนะคะ เข้ามาร่วมทัพมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้นะคะหลังจากที่ทัพปีศาจแดงนะคะ เสียมาตินดูบราฟกานะคะ นายประตูมือ2นะคะ ที่ถูกนิวคาสเซิลเรียกตัวกลับไปเมื่อมกราคมที่ผ่านมาทำให้พวกเขานะคะ ต้องหานายประตูคนใหม่นะคะ เพื่อที่จะมาเสริมทัพให้กับเดวิด เดเคอาและทอมฮีตันค่ะ ถ้าใครนะคะอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์และกดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย